นะครับ ไข่เจียวไม่รู้ คิดอยากจะทำก็ทำคิดเมนูไม่ได้ครับ ไข่เจียวผสมข้าวแห้งนะครับผม ลองทำดู มีไอ้นี่ด้วยครับผม ก็ใส่เข้าไปครับผม เอาเข้ามาเทใช่ไหม เทใส่เข้าไป เทใส่เข้าไปครับ สีสันไม่รู้น่าทานหรือเปล่าครับผม เทปุ๊บ นี่ไง นี่ครับผมวางไว้ก่อน นี่มันไปไหนแล้ว นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะผม นี่แหละครับผม เปิดไฟก่อนนะครับนี่ อือ เน้นเน้น นี่ครับผมโอ้โห ที่ไข่ผสมกับข้าวนะครับผมข้าวสุกนะครับ นี่ครับ ปุ๊บๆเลยครับ อืม อยากให้ดูครับผมว่าสีสันมันเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่สีสันนะครับผม อยากให้ดู ไปแล้วครับผม นี่ครับผมโอ้โหพังเลยครับผม ทำมาเท่เลยเมื่อคู่นี้ครับมา มาเสียจังหวะนี้ครับสะดุดขาตัวเองครับผม นี่ไข่เจียวแล้วครับ ไข่เจียว คิดเมนูนะครับผม แล้วติดตามนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ